สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราพาฝูงสัตว์ไซทานออกมา เดินเล่นในสนามหญ้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้เขาวิ่งเล่นกันดีกว่า ตัวไหนเอ่ย เริ่มจากตัวไหนดี นี่ตัวแรกเลย Green Elephant นี่เขามีเชือกจูงมาให้แบบนี้ด้วย ตัวต่อไปเป็นเจ้า Rabbit Rabbit เฮ้ เฮ้ย โอ้ no dinosaur ถือลูกบอลนี่ dinosaur เฮ้ ค่ะ red ค่ะ red ค่ะ แปลงร่าง โย elephant เฮ้ bicycle no no ห้อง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 อ่า dog
โอ้ยเอาจักรยานขึ้นหน่อย
เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน ว้าว โอเค bye bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ bye bye นะคะ